อาหารที่ผมใช้จะเป็นอาหารไฮเกรด น้ำจะเสีย ผมว่าเขาจะอยู่เป็นตัวใครตัวมันอยู่รูใครรูมัน ถ้าเป็นมือใหม่แนะนำให้เป็นอิฐบล็อกเขาอาจจะเข้าไปหลายตัวได้ ภายในบ่อเรามีปูเท่าไหร่เราก็ใส่ของผมก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยคู่ พวกนี้เป็นพืชน้ำนะครับใส่ได้แหนแดงให้ปริมาณที่พอเหมาะ
ครับ
ไม่ต้องใส่เยอะมาดูตรงนี้ก็ได้ครับปูที่พักพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้ พวกนี้พร้อมจะส่งให้ลูกค้าวันนี้ครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ฟาร์มปูนามาสุขนะครับวันนี้เราจะมาให้เจ้าของฟาร์มนะครับพามาเรียนรู้วิธีการจัดองค์ประกอบบ่อนะครับ พี่ครับอองค์ประกอบบ่อเนี่ยสิ่งสำคัญเราต้องทำอะไรบ้างครับ
สิ่งสำคัญที่เราต้องมีครับหนึ่งเราต้องมีบ่อจะต้องขัดมันนะครับถ้าเป็นบ่อซีเมนต์ต้องขัดมันถ้าไม่ขัดมันปูจะไต่ออกนะฮะแล้วก็สองก็ต้องมีท่อน้ำล้นเวลาฝนตกถ้าบ่อเราอยู่กลางแจ้ง เป็นท่อน้ำล้นครับผม
คือจุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเวลาฝนตกมาถึงบริเวณที่เราทำไว้มันก็จะไหลออกเลยน้ำเพราะเพราะน้ำฝนมันเย็นจะทำให้ปูสลัดขาหรือน็อกน้ำได้
ครับ
นะครับเราเราจะต้องระบายน้ำฝนออกในช่วงฤดูฝนภายในบ่อก็ต้องมีสปริงเกอร์แล้วก็ที่หลบที่หลบปูให้เพียงพอถ้าเป็นมือใหม่แนะนำให้เป็นอิฐบล็อกเพราะอิฐบล็อกหนึ่งเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ดีเย็น
บางฟาร์มผมเห็นเขาใช้กระบอกไม้ไผ่นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ ได้ครับอย่าง อย่างนั้นก็ได้ครับผมอย่างนั้นก็ได้
อย่างกรณีเราใช้อิฐบล็อกเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรครับ
ข้อดีคืออิฐบล็อกผมว่าเขาจะอยู่เป็นตัวใครตัวมันอยู่รูใครรูมันแต่ถ้าเป็นพวกท่อ พี วี ซี หรือกระบอกไม้ไผ่พวกนี้เขาอาจจะเข้าไปหลายตัวได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นอิฐบล็อกเขาจะอยู่อยู่ตัวใครตัวมันเลยส่วนตัวเลย
แล้วปริมาณอิฐบล็อกที่พอเหมาะหรือว่า
เราก็ใส่ให้เพียงพอต่อปูของเราภายในบ่อเรามีปูเท่าไหร่เราก็ใส่ให้เพียงพอที่หลบ นะครับหรือเราก็เสริมพวกกระเบื้องพวกที่ปูสามารถหลบได้ใส่ลงไปได้แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่ของพี่ใคร
ครับ
ใส่ลงไปได้เลยครับ
ก็คือใส่ตามปริมาณปู
ถูกต้องครับผม
แล้วบ่อหนึ่งสามารถลงปูได้ทั้งหมดกี่ตัวครับ
บ่อหนึ่งก็แล้วแต่ขนาดบ่อของเรานะครับถ้าเป็นบ่อของผมสามคูณสามของผมก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยคู่เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยคู่ได้
มากสุด แล้ว องค์ประกอบของพืชน้ำล่ะครับเราต้องใส่
พืชน้ำเราใส่พวกผักตบชวาพวกผักกระเฉดน้ำพวกที่เป็นพืชน้ำนะครับใส่ได้แหนแดงใส่ได้เลยฮะพวกปูเขาจะกินกัดกินราก
ต้องใส่เยอะไหมครับพี่
อ๋อเอ่อถ้าเป็นแหนแดงใส่เยอะได้นะครับถ้าเป็นพวกผักตบก็ใส่ให้ปริมาณที่พอเหมาะ
ครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
แล้วการล้างบ่อล่ะครับ
ล้างบ่อที่ฟาร์มผมประมาณสามอาทิตย์ล้างครั้งหนึ่ง นะครับ
อืม
น้ำไม่เน่าไม่เสียผมไม่ล้างอาหารที่ผมใช้จะเป็นอาหารไฮเกรดนะครับถ้าเป็นอาหารปลาดุกน้ำจะเสียวันสองวันน้ำเน่าน้ำเสียแล้วฮะกินหมดแต่ผมให้เป็นอาหารไฮเกรด น้ำจะไม่ค่อยเสียสามอาทิตย์หรือเดือนนึงผมค่อยเปลี่ยน ก่อนเราจะล้างบ่อหนึ่งวันเราก็อาจจะให้เป็นของคาวอันคาวพวกปลาซิวปลาสร้อย พวกนี้ให้ได้พวกเนื้อไก่อกไก่บดพวกนี้ให้ได้ เนื้อหมูก็กินได้มาดูตรงนี้ก็ได้ครับปูที่พักพร้อมที่จะส่งให้ลูกค้าวันนี้
ครับ
พรุ่งนี้พร้อมจะส่งลูกค้าวันนี้ครับ
ครับ